ทุกคนอันนี้กะจะเป็นหมน้ำข้าวปู้นเนาะหลายคนเฮหม้น้ำข้าวปุ้นอันนี้จะเป็นหมอ้อน้ำที่เขาเจ้าต้มลกตุม่มูเบิองแเต่คนยื่เหือนอันนี้ก็สิเป็นเงินมูของอ้นเองที่เขาเจ้ากำลังเกียมเฮ็ดงานดอกทุกคนอุนก็สิมาให้เบิ่งคร่าวๆตอนนี้ก่อนเดี๋ยวอ้นสิอัดคลิปลงให้รัวๆอันนี้กะเขาเจ้าซีอาปะนินไส จุ่มนอกหม้อหมูนี่เด้อจุ่มจุ่มวงก้อนมาลองกับบงหัอันนี้กะซิเป็ดเฮือนครัวเขาเจ้าจะนึ่งข้าวทุกคนอันนี้เขาเจ้าจะนึ่งข้าวสุกแล้วเนาะนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นไห่ข้าวที่อ้นนึ่งนั่นอีกอ้นทันโมมีมือกองจำให้เพราะว่ายังประทานมีไผ่มาเลยยังได้ข้ามา อยู่นี่บอกเข้ามานะอันนี้ก็สิเป็นคอมนี่ยางอันยางอันนั้นยางอันยางสามนึงเกี่ินขี้มือไอ้หนอยจับมาไปเอามางานเลยก็บางงานนะย้นะ เอันนี้ซี่เป็ดน้ำกะทิหรือน้ำมะพร้าวสดที่เฮาจะเฮ็ดน้ำอันข้าวปุ้นเจออันข้าวปุ้นจั๊กมื่นเสรนึงวะโนวาทีเจ้าสาวอันนี้อุปกรณ์ที่เฮาจะเฮ็ดอันกะเกียมเป็นเป็นยำหรือว่าเป็นโฮงกินนั่นเองอันนี้เก็ตเลยอ๋ออันนี้จะเป็นโอ้ เออหน่อเฮาป้อมเฮาบ่เบิ้ดไปว่าคือว่าซ้ําอยู่เฮาซอบ่เบิว่าว่าซ้ําอหา้อน้าก่อนเป็นนัวเนาะค่ะเาัวมีขาวาป้อมอ2ใบเด อันนี้อาจจะเป็นใบที่หูที่เราจะใส่อันโมน้ำปรปูน,นและกันค่าทาุกคนนี่ก็เลยงนะอมกันตั้งแล้เล้วน,นี่อันนี้อ่ะฮัลโเออแ้วน่อั แฮงผู้ชายเพ่อนนะบ่าวเปียงดีโทรมาถามสว่ามื้อิค่ําเจ้าก็อีแม่บอกซะว่าคากิหมูลุงตาซะว่าเนี่ย่ามนีโทรถามก็มื้อ1ิค่ํามื้อิค่ําเออมื้อค่าจง่างติเปมื้อสิํางงมื้อค่าอะาาอค่ไาาอ่ร่อ่

อ่นห้นาวในไหมเสียค่าเซือไปชิบูดีอู้ไปชิบูดบอลเล่ะไปล้างมือก่อนกราบสวัสดีทุกคนมาเจอกับอุ่นสลาอีกแล้วเนาะตอนนี้อุ่นเองก็พาทุกคนมาเบิ้งงานของมู่อุ่นเองคืองานแต่งงานทุกคนอันนี้กัสิเป็นอันนั้นเป็นนางงานอากาโนเขาบอกได้เสื้อ,อตัวหนังสือ เอออันนี้ก็สิิป็นนานางานค่ะซิว่าม่าไม่นางาน,นทุกคนหน้าที่ขาเจ้าไทยหูหนือแต่ว่าอยู่ที่ประเทศไทยเขาเจ้าอุ่นอย่างอุอน่นกับบูฮูซิป็นดอกไม้ป๋อมดทั้งนั้นเลยทุกคนนี่สวยแหงเนาะเป็นมูของโอนเอกสวยแหงน,นี่ไปเดี๋ยวอุ่นพาไปเบิ่งที่เขาเจ้าให้กินอีกอย่างประมาณนี้ทุกคนมือกล้องกับบูยูแน่มือนี้ ตอนนี้ข้าเจ้ากําลังซีข้างัวทุกคนคุณจะไปท่ายใกล้บ่ด้เพราะว่ามันจะมีเลือดอีย่างประมาณนี้อันนี้ก็สิเป็นงัวที่อันข้าเจ้าจะฆ่าเห็ุงานโดกําลังกางโตู้กางติ้ง ตอนนี้อุนก็ได้มานั่งเฝ้าอันยายสองคนนั่งรวมกันเพราะว่ามันมีเวียออีกอย่างแล้วเนาะเพราะว่างัวเขเจ้ากำลังฆ่ายักษ์มอวก็ได้สวยซีนแล้วกัน้ำผึปูนก็เห็ดแล้วก็ทาเต่ป่าใส่อันนี้ก็สปิเป็นขัวทุ่คุนฮขนขัวที่ยันเขาเจ้าเต็งยูคัวกินนี่นะจะประมาณนี้เพราะว่าอุ้งจะาระต่ายยังหลายเพราะว่ากิ่งแจเขาเจ้าเนาะเพราะว่าคนหลายแฮงแล้วก็อีอยางนึงก็กิ่งใจเขาเจ้าที่จะบบ นี่ทุกคนตอนนี้กําลังเสียดนามเขาปูนอันนี้ชิเป็นอาหาห่อกระทอกกระเทียมต้มเนี่ยต่อไฟเป่าทุกคนโอ้ยจเย็นๆกำลังติดแต่ถ้อเระเตาติดติดติดบอกเตาติงเงินจะบ้างเตาหนูบ้างอลไรก็ให้เลยต้มเลยมาเดือดนะต้มเลยอันนี้ชิเป็นงามกระทิ มาทามีเบอรแม่ให้เวมาไวแยนี่นเื้อเลยรอกลืมเื้อใส่ดิกอะไรสบบอันนี้อันนี้สพอแล้วสูหนุยซื้อได้ยอ ามซี่ละซี่เดียวซี่่เท่าไหร่หนึ่งเรียกเราจองหขาอยู่ปุบสิบสิบสสิบห้าบารมาหอ้โหเอาอะโอ้ไอคุณแต่ว่ามาอ้าก้อนตึงยองก้อนละะมานี้ฮะ อ้เปลตะบ้ให้ลาวนี่นะไปกันหน้าเลยเลยได้เปลี่เสิกได้ขอบที่ป้ายเซิร์ฟเขาลกันพลาดแม่นาะเขาพี่แกเลยโมเมนตี้ันหลุดหมูทุกวันดิ เอ้เลยมียาซะสุดปหายหอดจาน้าที่บแปดก็ได้สิบก็ได้แต่ว่าเขาลืมพัดว่านั้นเลย สูงหิ้งกันเนาะ <c oughs> อาซิน,นม <c oughs> เมอร์กูสอะเฮ้ไปลางมาซ <c oughs> <c oughs> ือเนาะมาแต่งรถคันนี้เด้เลยสองคันตัวอ้ยพ่อสองคันบ่ผูกวันมา <c oughs> โอ้ยน <c ute> ีหลังกับไปแค่ทับส่วนอยู่เนาะอดื่อม่รันอืมวยหายายตงูกองกับด้ิปสั้นก้ถายไปสีคนนีแล้วกันวิดีโอน่ดนิ่เนาะสูงบทสูงแต่ขี่รถเก่งเทียบซื้อฮากาสำหรับ ตัว่าำตังนะ้งมัน่ัดเวลาที่ส่วนอะไรย่านเขาซาวดบได้ดยางกระสีเขื่อนอืมคื <c oughs> อข <c oughs> องกันี่งมส่งได้กับ่ได้อาบล่มเบอได้แต่ว่ามันู้แสนเนตเทงได้หยือ <c oughs> ก็มากูแหละะหมกมูเล่น้มาแม่เธอไปทำสวยก่อนอนรืากอหาเ้ร่าก็ลืมไปเลยแกอาอ่าก็อยุ้อันยุยอายุยพอเราซื้อยุกินนมแล้วก็นอนนะแกอือจะมาอัพวิดีโอโมเมนต์อันนี้สตอรี่ อ่อมเราเม่ละนี่เออเลืกตัวนี้ดี้ทวานิยมรเราเขียนอลไรวะกเขียนก็กเขียนคือคค่ะคือคนเทนต์ที่ว่าเขาเอาลงอยู่ในติ๊กต็กอกประมาณนี้ค่ะเขีย,ขยกัโเนมอึงตองเดียนนมวเขา้าเมวมึงกะมีวะ พิมเมลเขาไอโคนแ่ะเป็นนัานนี่กิะคตออันเอ็มด้วยแล้วกาตังมลแดงไม่เบียรมาส้สูบอยูนที่มลคนดีอนมาตังมลหมื่นแล้วจะใชมักเขามก็ใส่เขากระดูกสูเบียรเพิ่อมาแล้วสูใส่มิลไข้าวดต

จะอ็กคิปเรียวหันในเงินเนาะอีนหนึ่งอะโมโหถามเพื่อบมุงกูเดียวกำลังโหลดกำลังอัพโหลดใสยวิวคุณเสียเบียร์ลงเลยกนเลยอ่ไปเพื่อไม่เท่าสัสะมไหมห้อนตอนนี้เออ เอยเมื่อนนละกันดิกเมื่อละชมหายกันดิกนี่กันดิกอยู่พูดกันดิกกนะ